สวัสดีค่ะ สวัสดีจากป่านะคะ ตอนนี้ก็เป็นเดือนพฤศจิกแล้วนะคะ กลางเดือนพฤศจิกแล้วนะ เดี๋ยวก็จะถึงปีใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย มันผ่านไปไวเนาะแต่ละปี มาหาเห็ดพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะมีเห็ดอะไรเนาะ ใบไม้ร่วงหมดแล้ว มีรถหนึ่งคันนะคะ มาลองเบิ่งว่า เพราะว่าเมื่อก่อนเห็นเห็ดผึ้งแถวเฮือนนะนะ อย่าว่าโอ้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 อย่าว่ามีเห็ดผึ้งเกิด บ่มีเห็ดผึ้งก็เห็ดดำก็เอา เห็ดดำมาสิอยู่ส่วนผลแต่ว่าแวะมาดูตรงนี้ก่อน ป๊อด แม่นบ่น้อ มันปูปะมันปูอยู่ เอาไปเห็ดควัน ไม้แบบร่วงคักแน่เลยจนบ่เห็นเห็ด ป่านี่เห็ดดำก็บ่ค่อยหลายดอกพี่น้อง มาแวะเบิ่งเห็ดอย่างอื่นอะนะเผื่อมันมี เฮ้ยตีทุก็สวยอยู่นะ ใช้ความสายตาเยอะแยะมากเลยนะเนี่ยนี่นี่อืมพืชบางเมดพี่น้องเลยนะถ่ายรูปเอาลาวก่อนงามแต่เด็อืมต้องแบบ ค่อยๆดูเอา ตะกร้าเขาสู้ชีวิตคืออายเลยพี่น้องเอ้ยอายบอกกันแล้วว่าอย่าเพิ่งเป็นอย่างเดี๋ยวปีหน้าแม่มา เดี๋ยวเราไปสวีเดนยังไปซื้อใหม่พี่น้องปาดพุ่นอีกพอปีนี้ให้ได้สู้ชีวิตแบบนี้ไปก่อนนะคะ มาเบิ่งว่าสิได้หลายบ่เห็นหลายอยู่นะนี่ แต่ว่ามันต้องเด้งแบบคักแน่พี่น้องบ่ใส่ตรงมือดอก ดึงบ่สะดวกปานใดส่วนมากแล้วป่านี้มันจะทับถมด้วยใบไม้พี่น้องเอ้ยเสียงไผ่โอ้ยสิบ่เห็นเห็ดอย่างอื่นเนี่ยบ่พี่น้องเอ้ยใบไม้คือคักแน่แท้ป๊าดที่ทั่วป่านี่เด้อป่าทุกคนมันเป็นป่ามอดเนาะพี่น้องใบไม้ก็บ่ได้ร่วงใส่ซ้ำนี่เด้อนี่คือเบิ่งเอา มันสิปกคลุมหมดแล้ว ถ้ามาอีกอาทิตย์หน้านี่สงสัยปกคลุมบ่เห็นเลย อันนี้มันก็เริ่มร่วงหมดแล้วล่ะ ขางามเด้ มันเพลินนะพี่น้องหาเห็ดอันนี้นะแป๊บเดียว เต็มตะกร้าบ่รู้เรื่องจ้ะ แต่ว่าตรงเนี้ยจะหายากแน่ ถามว่าไกลบ่จากป่าตัวที่ไปหาประจำบ่ได้ไกลแฮง ประมาณห้าร้อยเมตรนี่ล่ะก็ฮอดจ้ะ ไปพี่น้องเห็นบ่ ใครเห็นบอกหน่อยนะ รู้สึกว่าจะสู้กับสายตามากเลยนะ เออ ป่านนี้คือสู้ชีวิตมาก โอ้ย นะแต่ว่านางงามมากเต็มที่แล้วจ้ะ เดือนพฤศจิกนี้โอ้ยมันก็ขึ้นเต็มที่แล้วพี่น้อง เดือนธันวายังมีเก็บอยู่นะ เห็ดนี่น่ะ บางนี้เอาเฮ้ยฝนบ่ได้ตกจากมือแล้วก็ยังชุ่มอยู่ ชุ่มฉ่ำเวอร์ถ้าแบบว่ามันตก เอ่อ มาหลายๆก็บ่เห็นดอกพี่น้อง มันก็สิอยู่ใต้ใบไม้นี่ล่ะ เนาะ มาหาเห็ดฤดูนี้นะ วังเวงวังเวงนะพี่น้อง เออ มันไม่ค่อยมีเพื่อนเหมือนฤดูเห็ดผึ้งนะ เห็ดผึ้งเอ้ยหันไปทางไหนก็มีแต่เพื่อนฝูง เดินอีกจักหน่อยจ้ะ แล้วก็สิไปละ เราบ่อยากเสียเวลาเนาะ บ่ายสองโมงครึ่งละ มาค่ำไวยามนี้ใหญ่เต็มที่ ความดีพลิกพลัมสีใบไม้กับสีเห็ดสีเดียวกัน นี่ โอ้ยบ่สู้บ่สู้ ตาเราไม่สู้อย่างเงี้ยน่ะ เขาไปหาอยู่ใส่ เต็มอยู่พี่น้องเลย เต็มตะกร้าเลยเขาได้สองถุงกับหนึ่งตะกร้า เดี๋ยวลองไปเบิ่งฝั่งนี้ก่อน ว่าฝั่งนี้อาจจะเยอะกว่านะ ไปไปดู เขาไปเอาอยู่ไสเขาเดินออกจากตรงนี้ ไปเบิ่งก่อนนี่ เขาไปเก็บทีละดอก อันนี้เป็นป่าเห็ดผึ้งนะ ก็เลยมาเดินฝั่งนี้เห็นก็จะย่างออกมานะ โอ้ฝั่งนี้เยอะ นี่ ไปเก็บสักพัก แล้วก็จะพาพ่อใหญ่ไปป่าพุ่นเราจะเก็บเห็ดคือกันนะพี่น้องเก็บป่านี้เราเข้าบ่ได้เพราะว่าป่ามันยากยาก ไอ้ก็เลยเข้ามาเองเดี๋ยว เอาพอสมควรแล้วไปป่าพุ่น ไม่ได้เยอะเท่าป่าพ่อใหญ่หรอก เดี๋ยวดูอีกสักนิดนึง ฝั่งนี้มันเยอะกว่าจริงๆด้วย มันพอเห็นนะไหมก็บ่ถือว่าเยอะมาก โอ้เต็มอยู่ ปีนี้ไอ้บ่ได้พาพี่น้องไปเก็บเอ่อเม็ดแมงลัก <laughs> เม็ดแมงลัก เม็ดเกาลัดแบบจริงจังสักเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปเก็บแบบผิวเผินนะนะ เออ ขึ้นมาเลย ปีนี้ตะเวนหาเก็บเห็ดเยอะแยะอะนะ โอ้เห็นเห็ดบิวิด วางไว้ก่อน โอ้ยนี่พี่น้องเอ้ย เป็นไงล่ะ นี่ มันไม่เคยมาเลยไอเป็นคนหนึ่งที่มาหาป่า ป่าเดียวป่านั่นป่าแบบเนี้ยนะ บ่ค่อยสิมักแบบไปหาป่าใหม่จักก็เป็นอย่างเดะ สิมักอยู่แบบจำเจ <laughs> คืออยู่กับพ่อใหญ่เนี่ยแหละอยู่ไปแบบนี้ <laughs> เกี่ยวกันบ่ เกี่ยวอยู่ด้วยเนาะ กินข้าวแล้วก็ออกมามื้อนี้นะ ปลาแซลมอนใส่ข้าวพี่น้องเอ้ย เออ กินแป๊บเดียว เพราะว่าหยังรู้บ่ กรดไหลย้อน โอ้ฝั่งนี้เยอะนะ นี่ ใบไม้ก็ร่วงอยู่แต่ก็บ่หลายส่ำฝั่งพู้นพี่น้องเอ้ย แล้วก็เห็ดมันก็หลายกว่าฝั่งพู้น เมื่อบ้านเราก็เมื่อหาหอยเลื่อยแล้วยามนี้ หากบเขางอกเขาไงไป แป๊บเดียว ไปอีกจักหน่อย ไปหาพ่อใหญ่ละ ถ้าเราไปหาเห็ดตรงที่เรา เคยหาดีกว่าเราจะได้ย่างนำ วนตรงนี้ก่อน ว่าเอาหมามาย่าง แต่ว่าอายก็บ่ย้านปานใด อายอยู่ข้างทาง ถ้าอยู่ในทางนี่อายก็สิย้านอยู่เดะพี่น้อง เห็ดอะไรเนี่ย มันไก่เฒ่าแล้วบ่เอา เห็ดมันไก่ว่าซั้นว่าแล้วก็เซยอยู่ เห็ดเห็นบ่ งามบ่ เฮ้ยป่าใหม่นะเนี่ยทุกคน ป่าที่บ่เคยมา ป่าใหม่ใกล้ๆป่าเก่า มีเอื้อยเพิ่นบอกเนาะ เพิ่นบอกว่าน้องอายคือบ่เอาแบบว่ากรรไกรมาตัดเลย จั่งได้บ่ได้เมือตัดอยู่บ้านเราแบบนี้นะ ถึงเราตัดเมือเราก็ได้เมือตัดอยู่ดีพี่น้อง เพราะว่าเราต้องบางอันก็ต้องไปเบิ่งตรงกลางมันอันใดใหญ่ๆแบบนี้นะ เออ ถ้าบ่ใหญ่ก็บ่เป็นหยัง แหวกกลางว่ามันมีทากบ่ เวลาของความสุขของคนอยู่ต่างประเทศมันส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยอายนะ ถ้าบ่ได้เข้าโคกเข้าดงอายก็จักสิเฮ็ดหยัง อีหลีเดะ อือ หายากอยู่นี่นะ สีเดียวกันเลยเว้ย มีคนถามอยู่ อายยังบ่พ้อเด้อพี่น้อง เดี๋ยวอายพ้ออายจั่งถ่ายให้เบิ่ง คู่เหมือนคือกันเลย แต่ว่าสีมันจะใสกว่านิดนึง อืม ดอกใหญ่ฝั่งนี้ สงสัยคนเข้าบ่ฮอดบ่ หรือว่าจั่งใด หรือว่าแค่อายนี่เข้าบ่ฮอด คนอื่นเขาเข้าฮอดหมด เวลาบ่มีคนเป็นอายก็สิว้าวว้าวเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าคนหลายก็เงียบ นี่นี่ นี่คือเห็ดคู่เหมือนเห็ดดำ เหมือนเห็ดดำนะคะ ไม่กินนะคะ อันตราย มัวแต่กลมๆเงยๆว่ามาตามหลังซะละ คู่มือนี้ฝรั่งเศสมันบ่ได้เป็นตาอยู่คือแต่ก่อนเลยเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็สิเห็นขนาดว่า เอ่อ อย่างนะ เอ่อ ป่าข้างบ้านอายๆยังบ่ค่อยไปผู้เดียวเลย นะคะ เป็นหยังวะติ คนอพยพหลายหลายพี่น้องเอ้ย เออ มันความเป็นฝรั่งเศส โอ้ยนี่เต็มอยู่ ฝรั่งเศสดั้งเดิมแรกๆตอนที่อายุอ่ะ มันมีแต่คนพื้นที่เนาะ คู่มือนี่มันมีคนอพยพหลายพี่น้องเอ้ย หลายเลยแหละ อืม มันอันตรายนะ ไอ้ก็เลยบ่ค่อยสิได้ไปใส่มาใส่ผู้เดียว คือแบบนี้ก็คือไอ้มาหา อันนี้ก็จริงนะ แต่พ่อใหญ่เราก็ถ่ายโคตรงามขนาด อยู่รถเด้พี่น้อง อันตรายพูดเลยคู่มือนี่ อืม มันบ่ได้แบบ น่าอยู่คือสมัยแต่ก่อนแล้ว ชีวิตด้วยนะคะทุกคน ก็เลยบ่ค่อยได้ไปใส่แบบตรงแบบอันตราย อืม ขนาดว่าบ่อันตรายมันเข้าป่าไปนี่เราก็บ่รู้เด้ บ่เห็นบ่ออกข่าวผัวเจ้าของแท้ๆยังวางยาสลบมาสิบกว่าปี ให้เขาข่มขืนเมียเจ้าของป๊าด ไอ้เราตกใจพี่น้องได้เบิ่งข่าวบ่ ฝรั่งเศสนะแม่ ผัวเจ็ดสิบเมียหกสิบ อืม เป็นคนโรคจิตที่แบบว่า เวลาที่เรามีเว็บไซต์พี่น้อง เรามีเว็บไซต์เนาะ อยากให้เขามาข่มขืนเมียเจ้าของเจ้าของเลยนะ อืม แต่ว่าด้วยความมันเยอะเนาะ นี่ มันหลีไหม สมพอแล้วเราได้จังถุงบางใหญ่เมื่อกี้นี่ไม่ใหญ่เมื่อกี้นี่ สองตะกร้า กับหนึ่งหนึ่งถุงใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจังไปป่าพุ่น เพราะมันใหญ่ เวลามาเห็ดกันแนมซ้ายแนมขวาอยู่เด้พี่น้องเอ้ยโอ้ยทากอ้วนขนาดตุปุอยู่เฮงเฮาแบบว่าเป็นต่างดาวแบบนี้พี่น้องเอ้ยเขาว่าให้มาเที่ยวได้อยู่พี่น้องเอ้ยให้มาอยู่แบบนี้บ่ได้ดอกอายนะบ่มักผ่านใดไม่ชอบสักเท่าไหร่ฝนตกซ้ำฝนตกค่ะ Miss Universe อืม ปานดอกเห็ดมันปูเนาะใหญ่แฮง ดูดอกนี้ใหญ่มากทุกคน สุดยอดเลย อืม ว่าสิออกไปแล้วนะแต่มาเห็นเรื่อยๆ ก็เลยเก็บไปก่อนแล้วกัน โอ้ย นี่ก็ลอกกินได้แบบนี้ กระรอกเราสิกินแต่หัวเห็ด ขาเห็ดเราบ่เคยกินปานใด ทำเห็ดเบื่อเด้อ ดอกใหญ่ขนาดเลยป่านี่ นี่จ้ะ ติดถนน โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไอพา พ่อใหญ่ไปอีกป่านึง เราจะได้เก็บน้ำกัน ป่านี้เราเข้ามาบ่ได้